วันนี้ TopTalk จะพาคุณผู้ชมไปพบกับ เจ็ด สิ่งที่ผู้คนยังเชื่อ แม้ว่านักวิทยาศาสตร์จะพิสูจน์แล้วว่ามันไม่เป็นจริงก็ตาม จะเป็นยังไงไปชมกันเลย แน่นอนว่าผู้คนมากมายต่างก็มีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไป แม้ว่าในปัจจุบันจะมีสุดยอดเทคโนโลยี และนักวิทยาศาสตร์ที่ทำการพิสูจน์เรื่องราวต่างๆได้มากมาย แต่ก็ยังมีผู้คนที่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องโกหก ถ้างั้นเราไปชมเจ็ดสิ่งเหล่านี้กันเลย หนึ่ง วัคซีนไม่มีอยู่จริง จากผลการสำรวจเมื่อไม่นานมานี้ค้นพบว่าชาวอเมริกัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สงสัยในประสิทธิภาพของวัคซีน และอาจส่งผลแง่ลบต่อร่างกายของพวกเขา ดังนั้นหลายคนจึงเลือกที่จะไม่ให้ลูกหลานของตนเองเข้ารับวัคซีน จากผลการสำรวจขององค์การอนามัยโลกระบุว่า ความลังเลในการไม่รับวัคซีน ถือเป็นหนึ่งในสิบภัยร้ายแรงต่อสุขภาพโลกในปี สองพันสิบเก้า แต่ในความเป็นจริง วัคซีนยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเรา อย่างเช่นการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า วัคซีนก็ยังมีส่วนช่วยในการลดความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อ และยังคงลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ สอง โลกร้อนเป็นเรื่องเหลวไหล มีผู้คนมากมายไม่เชื่อว่าโลกกำลังร้อนขึ้น และยังคิดว่ามนุษย์ไม่ได้สร้างผลกระทบใดต่อธรรมชาติ แกนนำของกลุ่มคนที่ตั้งข้อสงสัยในเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลก ก็คือเหล่าบริษัทน้ำมันและกลุ่มอุตสาหกรรมที่กำลังสร้างความเชื่อเหล่านี้ แต่ในความเป็นจริง ผลจากการศึกษามากมายสามารถพิสูจน์ได้ว่าสภาพอากาศของโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วโดยฝีมือของมนุษย์ ก๊าซเรือนกระจกคือต้นเหตุสำคัญในการทำให้โลกร้อนขึ้น มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์มากมายที่ยืนยันถึงเรื่องนี้ และผลการวิจัยก็พบว่าภาวะโลกร้อนจะส่งผลกระทบทั้งหมดกับสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ สาม ออสเตรเลียไม่มีอยู่จริง และพลเมืองในประเทศก็เป็นแค่นักแสดง ยังมีผู้คนอีกมากมายที่เชื่อว่าออสเตรเลียไม่มีจริง โดยมหาวิทยาลัยโอไฮโอระบุว่ามีทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ว่าอังกฤษไม่ได้ส่งนักโทษไปยังออสเตรเลีย แต่แท้จริงแล้วพวกเขาสังหารนักโทษทั้งหมด และเกาะดังกล่าวก็ไม่มีอยู่จริง โดยเรื่องดังกล่าวได้ถูกตีพิมพ์ในนิตยสารหลายฉบับ แต่ในความเป็นจริง บริการท่องเที่ยวมากมาย และสายการบินก็มีเที่ยวบินไปออสเตรเลียทุกวัน คงไม่ต้องอธิบายในทฤษฎีนี้อีก เพราะแค่คุณไปขอวีซ่าและเดินทางไปออสเตรเลียก็พิสูจน์ความจริงของเรื่องดังกล่าวได้แล้ว สี่ พระจันทร์เต็มดวงส่งผลต่อพฤติกรรมของเรา และทำให้เราบ้าได้ นี่คือเรื่องเล่าในตำนานที่ยังมีคนเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง บางคนก็เชื่อว่าอาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นล้วนมีผลมาจากพระจันทร์เต็มดวง ที่ทำให้คนมีอารมณ์แปรปรวนและทำให้เป็นบ้าได้ แม้แต่ตำรวจก็ยังมีการสั่งการที่เข้มงวดในช่วงที่พระจันทร์เต็มดวง แต่ในความเป็นจริงแล้ว ผลจากการศึกษาค้นพบว่าไม่มีการเชื่อมโยงระหว่างความรุนแรงที่เพิ่มมากขึ้นในระหว่างที่พระจันทร์เต็มดวงแต่อย่างใด หากวัดจากสถิติที่เกิดขึ้น ช่วงพระจันทร์เต็มดวงส่วนมากจะเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ ซึ่งจะทำให้มีคนมากมายในพื้นที่สาธารณะ และมีโอกาสเกิดเหตุอาชญากรรมมากขึ้นตามไปอีกด้วย ห้า เรื่องโลกแบน ยังมีผู้คนอีกจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าโลกของเรานั้นแบน แม้ว่านาซาและองค์การอวกาศทั่วโลกจะพิสูจน์แล้วว่าโลกกลม ทั้งที่มีภาพถ่ายมายืนยันแล้วก็ตาม แต่พวกเขายังคงยึดติดกับแผนที่โลกแบบโบราณ ที่แสดงให้เห็นว่าโลกมีลักษณะแบนเหมือนจาน และมีศูนย์กลางจากวงอาร์กติกและแอนตาร์กติกา แน่นอนว่าถ้ามีใครไปพูดโต้แย้งว่าโลกกลม พวกเขาจะถือว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดไปในทันที แต่ในความเป็นจริงแล้ว แม้ว่าในปัจจุบัน นาซาจะมีภาพถ่ายและวิดีโอมากมายที่พิสูจน์แล้วว่าโลกของเรานั้นกลม หลักฐานที่ง่ายที่สุดก็คือเมื่อเราขึ้นไปที่สูง เราจะเห็นเส้นขอบฟ้าเป็นเส้นโค้ง ซึ่งถ้าโลกแบนจริง มันจะไม่แสดงระดับความแตกต่างในภาพที่ปรากฏสู่สายตาของเรา หก พระจันทร์มีด้านมืด ความคิดนี้เกิดขึ้นได้ เพราะเราไม่เคยเห็นพระจันทร์ในรูปแบบที่ครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากบนโลกของเราได้ นั่นจึงทำให้ผู้คนคิดว่าอีกด้านหนึ่งของพระจันทร์ถูกแช่แข็งอย่างมืดมิดและไร้แสงอาทิตย์สาดส่อง ความเชื่อที่ผิดเริ่มมากขึ้น เพราะมีการตั้งทฤษฎีที่ผิดในเรื่องของการล็อกคลื่นจากโลกที่ทำให้เชื่อว่าพระจันทร์ไม่หมุนไปทางอื่น แต่ในความเป็นจริง ทฤษฎีดังกล่าวสามารถพิสูจน์ได้ด้วยข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์ เมื่อเราเห็นดวงจันทร์เต็มดวง นั่นหมายความว่าดวงอาทิตย์ส่องแสงจากด้านข้าง จึงทำให้เราสามารถเห็นรูปร่างของดวงจันทร์ได้อย่างครบถ้วน ในขณะจันทร์เสี้ยวที่เราเห็นนั้น เกิดจากการที่แสงอาทิตย์ส่องไปทางด้านอื่นของดวงจันทร์ ทำให้เราเห็นแค่เพียงบางส่วน ดังนั้นพระจันทร์มีแค่ด้านที่หันหน้าเข้าหาโลก และด้านที่ไกลออกจากโลกก็เท่านั้นเอง เจ็ด สัตว์ประหลาดล็อกเนสมีจริง สุดยอดเรื่องราวในตำนานที่ผู้คนชื่นชอบ อย่างเนสซี่ หรือสัตว์ประหลาดล็อกเนส คือความเชื่อพื้นเมืองที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตในทะเลสาบล็อกเนส ที่มีการบันทึกภาพถ่ายของมันเอาไว้ได้ ทำให้เรื่องดังกล่าวเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลก และเป็นการเพิ่มความเชื่อให้กับผู้คนได้อีกมากมาย จนมีผู้คนอ้างว่าได้พบเห็นตัวของมันอีกด้วย แต่ในความเป็นจริง ไม่มีสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดอะไรทั้งนั้นในทะเลสาบล็อกเนส โดยได้มีการพิสูจน์แล้วว่าภาพถ่ายโด่งดังที่คนทั่วโลกรู้จักถูกปลอมแปลงขึ้นมา จากการศึกษาและสำรวจมากมายที่เกิดขึ้นในทะเลสาบ พบว่าสิ่งมีชีวิตที่คนเห็นอาจเป็นแค่ปลาไหลยักษ์หรือแมวน้ำก็เท่านั้นเอง และแน่นอนว่าเรื่องความเชื่อผิดๆในไทยเองก็มีเช่นกัน อย่างเรื่องน้ำผุดจากดินที่มองว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้แต่เรื่องความเชื่ออื่นๆที่ผู้คนหลงเชื่อ และมันมักจะเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้ง แล้วคุณผู้ชมล่ะ มีเรื่องแปลกประหลาดหรือตำนานลี้ลับที่อยากจะบอกเล่าบ้างไหม อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะ ขอบคุณที่รับชม TopTalk ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ